ช่องเทียตายสวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับ และสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาดูกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับเราเจอกันไวหน่อยนะ กิจกรรมใหม่วันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเสริมเข้ามาในอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ มีจี้ใหม่มาทั้งหมด 2 จี้ จริงๆแล้วเราได้คุยกันไปบ้างแล้วนะใน stream รอบที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดใครได้ไปดูย้อนหลัง stream รอบที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นะเราคุยเรื่องจี้นี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าของใหม่ไม่ได้คุยนะคุยแต่ของเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า จี้ใหม่วันนี้นะครับที่ชื่อว่าฉลามน้ำลึกนะครับกับอุปกรณ์เขียนแบบ โฮเวอร์นะครับ มีความสามารถอะไรนะ แป๊บนึงนะโอ้โหของขายเต็มเลยอะไรเนี่ยตะกร้าสินค้ากล่องเลือก item 5 ชิ้น อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนี้มีแบบอย่างนี้เหรอแบบ shopping mall อะไรเงี้ยเหรอ แล้วก็มี6เหรียญนะครับ6เหรียญก็ประมาณ200 บาทป่ะ6เหรียญเนี่ยได้แสง EVO 2กับอันนี้2ก็ถือว่าลดแล้วลดอีกปกติมันจะมาเป็นคู่เดียว วัตถุดิบอีเวนต์ ล็อกเมืองคูณ40กับตัดการ์ด70นะครับ ก็เฉยๆนะเฉยๆอยู่ เฉยๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูจี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะดูทั้งจี้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ พอสังเขป กับจี้เก่านะว่าจี้เก่าเนี่ยจี้นี้ความเป็นมายังไงใช้กับตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันแบบนั้น รับตรงนี้แป๊บหนึ่ง รับตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจี้ใหม่กันดีกว่านะครับ จี้ใหม่ที่มาวันนี้นะฮะ จี้ใหม่ที่มาวันนี้ อันนี้ใช่ไหม เริ่มชิ้นแรกกันก่อนนะครับฉลามน้ำลึกอควานะครับฉลามน้ำลึกอควานะครับ เขาบอกว่านักล่าใต้ท้องทะเลลึกที่ติดอาวุธแข็งแกร่งด้วยเหล็กนะเมื่อตรวจจับศัตรูได้ก็จะพุ่งเข้าโจมตีอย่างรุนแรง ชิ้นนี้บอกว่าเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรง 90% ดูดหน้าหลัง4ช่องนะครับอ๋อก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คเป็นแกนแม่เหล็กดูดหน้าหลัง4ช่องนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเรา 45% ทำลายลูกเต๋านะครับ2 turn เป็นแกนแม่เหล็กเต๋าแตกนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของเรานะครับหรือก่อสร้าง โอกาส 60% เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ทีมที่เลือกนะครับ เอาอย่างนี้ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน อันนี้คือแกนแม่เหล็กปกติเลยนะทุกคนเป็นแค่แกนแม่เหล็กนะครับยังไม่ใช่จี้ จัดงานโจมตีอะไรแบบนั้นนะครับเป็นแกนแม่เหล็กที่ดูดหน้าหลัง4ช่องและแถมท้ายมาด้วยการ จัดโอลิมปิกนะครับมันแยกกันนะถ้าเกิดเป็นตัวละครที่มีแบบจัด เขาเรียกไงจะใช้คำว่าอะไรดี จะถ้าเกิดเป็นตัวละครที่มี skill โจมตีแบบจัดงานเปิดงานโอลิมปิกดูดหน้าหลัง4ช่องเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ต้องความสามารถมันต้องเขียนติดกันแล้วก็ มันจะสามารถดูดตรงไหนก็ได้ของแผนที่แต่อันนี้ไม่ใช่นะนี่มันต้องดูดเฉพาะตอนที่เราตกแลนด์มาร์คหรือสร้างแลนด์มาร์คในตำแหน่งที่เราอยู่นะครับมันไม่ใช่แบบว่าดูดตรงไหนก็ได้นะอ่ะเอาเป็นว่าผมคิดว่าผู้เล่นเก่าน่าจะเข้าใจแต่ผู้เล่นใหม่ก็ ฟังไว้พอเป็นความรู้แล้วกันว่าคือมันคือจี้แกนแม่เหล็กปกติ ที่มีความสามารถดูดด้านหลัง4ช่องรวมถึงมีความสามารถเปิดโอลิมปิกด้วยแล้วก็เต๋าแตกนะครับทีนี้ ทีนี้เราต้องมาเคลียร์กันก่อนว่า ตอนนี้แกนแม่เหล็กอ่ะใครที่จะใช้บ้างนะครับ ตัวละครที่ใช้แกนแม่เหล็กตอนนี้มันมีไม่เยอะครับ ดูหน้าก็พอจะรู้อยู่บ้างอะ แกนแม่เหล็กตอนนี้นะที่จะมีพอจะใช้นะครับ ก็อาจจะเป็น อ่ะโอ้โหยาวเลย อาจจะเป็นอ่ะโดยอนนะครับ โดยอนอาจจะใช้ แต่ว่าทำไมโดยอนต้องดูดมาแล้วเต๋าแตกในเมื่อมันมีถุงมือที่ดูดมาแล้วเต๋าแตกแล้วเป็นกุหลาบด้วย เพราะว่าถ้าเกิดจะให้โดยอนเนี่ยเขามา ดูดเต๋าแตกแล้วก็มีความสามารถเคลียร์โดยการจัดงานนะครับเขามีความสามารถเคลียร์พื้นที่อยู่แล้วครับ ก็คือไอ้เส้นทางพายุอะไรเขาอยู่แล้วนะเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ชิ้นนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวโดยอนเป็นตัวที่ใช้แกนแม่เหล็ก ต่อมาใครใช้อีกยาวมากครับ แทบจะลืมเลือนไปแล้ว แทบจะไม่มีแล้วครับ คนที่ใช้ โอลิมปิกนะครับ เออร์วินตัวใหม่เนี่ย ก็พอได้อยู่ครับ เพราะว่าตัวละครคล้ายๆก๊อปปี้โดยอนมาเนาะ มันก็จะพอใช้โอลิมปิกได้อยู่ แต่ก็ใช้บ้าง ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ได้นะครับ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่คุยมา อ๋อมีอีกตัวหนึ่งคือไนกี้นะครับไนกี้ก็ใช้อยู่ ไนกี้เนี่ยก็มีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้แคร์กับการเปิดโอลิมปิกก็ได้ แต่ชิ้นเนี้ยถามว่าเป็นชิ้นที่ดีไหม ผมมองว่าเป็นชิ้นที่ดีเลยนะครับ เป็นแกนแม่เหล็กที่สามารถเคลียร์พื้นที่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ของแถมคือเต๋าแตกนะครับของแถมคือเต๋าแตกของจริงคือเคลียร์พื้นที่ได้จากการจัดงานกับตูดด้านหลังที่ช่องนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีเพชรเหลือเยอะจริงๆนะครับ ผมก็ว่าก็ยังก่อนก็ได้นะ ทับมือแล้วก็ ไปดูชิ้นอื่นๆ แล้วก็รอตัวที่มันต้องใช้แล้วค่อยกลับมาทำก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดทำไปตอนนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราไปดูกันมันแทบจะไม่รู้เลยครับว่าใครจะเป็นคนใช้นะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปชิ้นต่อไปขอโฆษณาก่อนนะครับ C Style Shop รับจ้างปั๊มโค้ดนะครับ50 โค้ด60 บาท และก็วันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่อยากเห็นกิจกรรม Lucky Draw วันนี้เรานัดหมายกันแล้วนะครับ Lucky Draw 2 ทุ่มตรงนะครับ ที่ช่องของเรา stream ที่ช่องเวลา 20 นาฬิกามาดูกันว่า Lucky Draw วันนี้ใครจะได้ของรางวัลดีๆไปบ้างนะครับ 2 ทุ่มผมมาแล้ว แต่เริ่มจับรางวัล2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ใครที่มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีที่หมุนกงล้อได้เนี่ยก็ต้องอยู่ในงานนะครับอยู่ในตอนเรียกชื่อใน stream ด้วยนะ ปั๊มโค้ดกับเราได้อะไรบ้างก็ได้ตรงนี้ไปเลยครับ ประมาณ 2,000 รอบนี้ 2,800 เพชรนะครับ แล้วก็ได้ ตั๋วไปแลกสติกเกอร์ รวมถึงแสง EVO ที่ไปใส่กับจี้ EVO ให้มีความสามารถโหดๆโกงๆ เหมือนแบบกึ่งๆ จี้เติมเลยนะ ก็ถือว่าตรงนี้ ค่อนข้างที่จะคุ้มใช้บริการขั้นต่อไปจาก 60 เหลือ 50 บาทนะครับ แล้วก็อยากจะโฟกัสตรงนี้นิดนึง รอบนี้มันสั้นมากนะทุกคนมันไม่ได้แบบมีกิจกรรมยาวเป็นเดือนแล้วนะ ใครที่จะใช้บริการหลังๆ ต้องระวังนะครับ มันไม่ใช่แบบว่า มีกิจกรรมนี้มาวันที่ 28 แล้วก็จะไปชนเดือน 8 อันนี้ไม่นะครับ มันหมดเดือนนี้แล้วนะ มันหมดแค่วันที่ 17 นะครับ เป็นกิจกรรมปั๊มโค้ดสั้นๆ 17 เดือน 7 ก็คือ 17 กรกฎาคม นะครับ ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว ใครที่เล็งเอาไว้ก็ทยอยกันมาใช้บริการก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเด้อ อ่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ชิ้นต่อไปนะ เป็นแปลนนะ ถ้าเกิดเราอ่านมา แปลนชิ้นนี้เขาบอกไว้ว่าเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ Aqua Hover นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบล้ำสมัยที่ใช้งานใต้น้ำได้ เอ้ย แล้วใครจะไปเล่นเกมในน้ำอะระบบอัตโนมัติช่วยให้ก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ3หลังนะครับ เป็นแปลนกระโดดไม่ติดบวก 15% ตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่าปกติมันจะบวก 10 ใช่ไหมหลังๆมาเนี่ยบวก 15 แล้ว อันนี้แสดงว่าตรงมาตรฐานหน่อย <coughs> ขออภัย เมื่อตกแลนด์มาร์ค 75% จ่าย 70% ของค่าบัตรน้ำพื้นฐาน เป็นบัตรเชิญด้วยนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของเรารับ bubble 120% ว้าว ให้มาครบเลยนะ ก็คือให้เป็นแปลนที่มีบัตรเชิญรวมถึงว่าเราไม่ต้องไปหาออฟตกเมืองได้ตังค์ที่ไหนแล้ว เพราะว่าเขาให้ตกเมืองได้ตังค์ตรงนี้มาแล้ว ถือว่าดีนะครับ ทั้งชิ้นเมื่อกี้กับชิ้นนี้ดีหมดเลย แต่ชิ้นนี้มันน่าสนใจหน่อยตรงที่ว่ามันเป็นแปลนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเหมือนเดิมใครได้ใช้บ้าง แปลน3หลังนะครับ ใครได้ใช้บ้าง เดี๋ยวดูหน้าดูตาแป๊บนึง ลืม <laughs> ไอ้นี่มีแปลนแล้วดีกว่า โอเค ไอ้คนนั้นมีแปลนแล้วนะครับ คนนี้ คนนี้ต้องใช้แปลนรวมถึงแปลนที่ต้องใช้ต้องเปยเยอะด้วยเนาะ อันนี้ก็เปยเยอะแหละ เป็นแปลนในประเทศเนาะ แล้วก็บางคนผมเห็นบางคนชาชาใส่บัตรเชิญด้วยเนาะ ใช่ไหมครับ เห็นบางคนชาชาใส่บัตรเชิญด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถยุบบัตรเชิญมาอยู่ในแปลนก็ดีแต่อันนี้เขาก็ เป็นแปลนในประเทศไปใช่ไหมครับ ทีนี้ใครใช้อีกแปลนนะ แปลน คนที่ใช้อีกจะเป็นใครอีกอะมีคนนี้ได้ใช้นะครับ คนนี้คือเทพีอัคคีนะครับ เทพีอัคคีแต่ใช้แปลนที่เราเห็นบางทีก็เห็นว่าเป็นยมทูตนะ แต่ว่าผมว่าก็ดีแล้วล่ะ เพราะแปลนยมทูตเนี่ยมันช่วยทำให้ปักป้าย stop เวลาที่เขาต้องเดินทอยไฟผ่านอ่ะมันค่อนข้าง combo อยู่แล้ว ทีนี้ก็คงไม่ใช่คนนั้น <laughs> จะเป็นคนนี้ไหม ถ้าจะเป็นคนนี้นะครับ ก็ยุบรวมกันเลย ระหว่างคาปิบาร่ากับ แปนนะครับ เอาเป็นแปนที่มีบัตรเชิญได้ในตัวเลย แล้วส่วนตำแหน่งคาปิบาร่าก็ไปหาพวกในประเทศที่มีขังกงใดๆตามตาก็ตามแต่นะครับ ไปตรงเวนั้นแทน ทีนี้ ก็จะเห็นแล้วว่าประมาณนี้เนาะ เดทก็ต้องใช้แปนมั้งนะครับ แต่เดทมันก็คงไม่ค่อยมีใครหยิบมาบ่อยหรอก เอาเป็นว่าตัวใช้แปนหลักๆเลยก็อย่างที่พูดไปนะครับ ก็ มีไม่ว่าจะเป็นแบ็คฮอลลัสมีเทพีอัคคี แต่ว่าเทพีคีคงไม่ได้ใช้แปนนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวพวกเนี้ยเขาใช้แปนอยู่นะครับ เขาใช้แปนอยู่ ผมจำได้ว่ามันมีคนใช้แปนมากกว่านี้นะ เดี๋ยวก่อน สงสัยผมต้องไปดูเซตตัวเองแหละ ขอดูแป๊บหนึ่งลืม คนไหนใช้แปนบ้าง คนที่ใช้แปนนะ ชาชาพูดไปแล้วเนาะ ชาชาพูดไปแล้ว หุ่นส้มหุ่นส้มก็ใช้แปน โอเค ก็คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มนั้นแหละ ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวละครกลุ่มนั้นที่เราพูดถึงไปเนี่ย เขาใช้แปนแต่ก็ไม่ค่อยได้เจาะจงว่าต้องเป็นแปนบัตรเชิญขนาดเนี้ยนะครับ ดังนั้นเหมือนเดิมครับ มันก็ดีแหละนะครับ ชิ้นนี้แกนแม่เหล็กดูดจัดงานได้ก็ดี ชิ้นนี้ก็ดีแต่คนที่ทำคือยังไม่รู้ใคร <laughs> ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ใช้นะ เพราะว่าเรามีแปนดูดแล้วใช่ไหมครับ แปนดูดที่เป็นลูกกระต่ายเนาะ แล้วก็มีแปนปลาทองเนี่ย แปนปลาทองเป็นแปนบัตรเชิญนะครับ แต่ว่ารอคนที่จะมาใช้อยู่ดังนั้น ตอนนี้ใครที่จะปิดมาเนี่ยก็ น่าจะปิดมาเก็บไว้ก่อน เพราะยังไม่รู้ว่าเจ้าของที่แท้จริงที่จะมาใช้คือใคร เพราะว่าตัวที่เอ่ยชื่อไปต่างๆนานาเมื่อกี้ เขาก็มีแปลนประจำตัวอยู่แล้วนะครับ ที่เขาเล็งๆไว้นะ หรือชาชาจะใช้เหรอ ชาชาจะใช้ก็ต้องเอาไปลองดูนะครับ เพราะว่าเทพีอัคคีเขาจะใช้เขาก็มีแปลนของเขาอยู่แล้วนะครับ แบ็คฮอลัสก็ต้องไปลองดูก่อนนะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดมีตัวละครนอกเหนือ จากนี้ก็ไม่ได้ใช้ ถ้ามีตัวละครพวกนี้ก็คงได้ใช้ ทีนี้เรามาพูดถึง วิอะไรอะ Early Bird Early Bird ได้จี้เครื่องรางดักเอาความใหม่ จี้เครื่องรางเอาความใหม่ คืออะไรอะ คือได้2อันนี้เหรอ จริงปะเนี่ย น่าสนใจเว้ย ถ้าเกิด ได้จี้ใหม่มาจะได้ ออฟอันนั้นด้วยเหรอ ทีนี้ กลับมาแล้วครับ ก็คือสามารถทำจี้ dark โดยการสุ่มได้แล้วนะ อีเวนต์นี้ไม่ต้องเติมเงินเสมอไปนะครับ เพราะว่าสามารถเอามาทำวาน แล้วก็นี่เรือวานดำปะเนี่ย แล้วก็ไปสุ่มทีนี้เดี๋ยวเรามาพูด จี้ เลนหลังคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ว่าใครเป็นยังไงบ้างเริ่มที่หมวกวิญญาณโล่ก่อน หมวกวิญญาณโล่เนี่ยใช้กับตัวละครที่ มี skill ป้องกันบังคับย้ายในตัวนะครับ เช่นตัวละครอย่างสุสาครเนี้ยที่เขามี skill ป้องกันย้ายใช่ป่ะแอคเกธานะครับ หรือชาชาป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดชาชาเหมือนจะมีด้วยเนาะ คือพวกนี้เขาจะใช้โล่หมวกโล่ใบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคนอื่นจะใช้เนี่ย มันค่อนข้างยาก เพราะว่ามันไม่มีป้องกันการเคลื่อนย้ายในตัว มันทำให้ สิ่งที่ได้มามันไม่คุ้มนะครับ เช่นเราต้องการใส่หมวกนี้เป็นหมวกโล่ใช่ป่ะ เรามีหมวกโล่ที่มีป้องกันบังคับย้ายใช่ป่ะ แต่นี่เป็นหมวกโล่ที่ไม่มีป้องกันบังคับย้าย แต่ได้ทำลูกเต๋ามา ถ้าได้ทำลูกเต๋า เทียบกันกับป้องกันบังคับย้าย ผมว่ามีป้องกันบังคับย้าย 80% 2 ครั้งน่าจะดีกว่า ดังนั้นคนที่จะใส่อันนี้ต้องเป็นตัวละครแบบที่กล่าวมานะครับ อันนี้พูดง่ายและพูดเร็วมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นไม้คทาที่มีความสามารถ drop กับการวิก แล้วก็ตกเมืองได้ตังค์ มันหาคนใช้ยากครับ มันแทบจะไม่มีคนใช้เลยนะครับจี้ชิ้นนี้ เพราะว่า ความสามารถ drop เนี่ยที่เป็นความสามารถตกเมืองแล้วไปสร้างเมืองใหม่ในรายอื่นมันมีชิ้นเนี่ยชิ้นอื่นๆที่มีความสามารถเนี้ยอยู่เยอะมากนะครับ แล้วมันไม่มีความจำเป็นเลยที่เราต้องแบบ มาใส่จี้ drop คู่กันกับความสามารถขังคุกอะทั้งที่ความสามารถขังคุกเนี่ยเราไปใส่เป็น op ก็ได้นะครับ ชิ้นนี้เลยแบบ ไม่ค่อยเห็นนะฮะ ทีนี้ หมัดนะครับหมัดสาบในชิ้นนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับของดีครับใครที่มีตัวละครแบบสายไฟเช่นสุดสาครเทพีอัคคีนะครับเดท หรือใครอีกอะ พวกเนี้ยชิ้นเนี้ยได้ใช้นะครับได้ใช้เพราะว่ายังไงยังไงการโจมตีที่แบบต่อยแล้วก็สาบได้เดี๋ยวด้วยเนี่ยถ้าเกิดหลุดอีกฝ่ายป้องกันไม่ได้เนี่ยเรา win rate สูงมาก พร้อมกันกับบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเป็นความสามารถในประเทศยังไงก็ของใช้จำเป็นหมดเลยครับ ต่อมาบูลด็อกนะครับบูลด็อกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นโล่ที่มีความสามารถในประเทศแล้วก็แถมท้ายมาเป็นคูณ248เท่าซึ่งโล่ในประเทศเนี่ยตอนนี้มีแค่2ชิ้นมีชิ้นเมื่อกี้ไอ้บูลด็อกอะ กับชิ้นที่เป็นชิ้นเก่านะครับบูลด็อกเนี่ยเขาเป็นรุ่นอัปเกรด ชิ้นเก่าเนี่ยจะเป็นรุ่นดั้งเดิมนะครับรุ่นดั้งเดิมมีแบบนี้นี่ ก็คือมีโล่มีในประเทศนะครับแต่ไม่มีล็อกเมืองคูณ248เท่าถ้าใครเพชรน้อยเนี่ยชิ้นเก่าก็ยังใช้ได้อยู่พอออฟล็อกเมืองคูณ248เท่าเนี่ยบางทีเราหาได้หรือหาไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีชิ้นนี้ผมว่าเริ่มต้นที่จี้บูลด็อกน่าจะประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับจี้บูลด็อกนะ ต่อมาบูลด็อกแต่บูลด็อกเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะ ผมว่าถ้าเกิดมันมารอบนี้ผมว่าน่าจะเป็นรอบท้ายๆแล้วเพราะว่ามันนานแล้วครับมันมาบ่อยมากเลยบูลด็อกเนี่ยเท่าที่ผมกลับมาทำช่องนี้ก็น่า3เดือนที่ผมกลับมาทำช่องน่าจะมาไม่ต่ำกว่า4ครั้งแล้วนะบูลด็อก เกาะลอยฟ้าโล่นะครับเป็นเกาะลอยฟ้าเป็นโล่ชิ้นนี้ดีมากครับเหมาะกับการเป็นจี้สามัญติด ID เพราะว่าอะไรเพราะว่าความสามารถเกาะลอยฟ้าเนี่ยสมัยนี้ยุคปัจจุบันนี้ใครๆก็ต้องใช้ทีเนี้ยมันก็แค่รอวันว่าในเซตนั้นของตัวละครนั้นๆเนี่ยเราขาดโล่หรือเปล่าถ้าเราขาดโล่ตัวละครไม่มีโล่ในตัวเนี้ยโล่ทองชิ้นนี้ก็จะเป็นเกาะลอยฟ้าที่มีโล่ด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ สุดท้ายขุยวิญญาณขุยวิญญาณเนี่ยจะพบบ่อยในตัวละครที่มันโจมตีแบบ ทะลุทะลวงกายภาพแบบหนักๆอะโจมตีหนักกายภาพหนักอย่างอัญเชิญอะไรเงี้ยก็จะมีพวกตัวละครอย่างโครหรือพระอภัยนะครับที่เขาจะใช้ขุยนี้กันนะเพราะขุยเนี้ยมันมีดีแค่ว่าขังฟองรวมกันกับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับส่วนตัดการ์ดเนี่ย เราสามารถหาอย่างอื่นได้แต่ตัดการ์ดนี้มีความพิเศษหน่อยนึงนะเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดนางฟ้านะมันไม่ได้บอกว่าเมื่อต้องตกแลนด์มาร์กนะดังนั้นถ้าเกิดเราไปตกเมืองเขาแล้วเขามีคุยเนี่ยตก3หลังเราก็ต้องมีโอกาสโดนตัดนะครับซึ่งผมโดนตัดมาแล้ว ตัดการ์ดในเมือง3หลังแล้วก็ตอนนั้นต้องกู้เลยนะฮะ ก็ชิ้นนี้มันมีดีแค่ว่ามันเป็นขังฟองกับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายจี้ขังฟองสมัยนี้ดีๆมันมีเยอะมากครับแต่ว่า ท่าลงของพระอภัยกับ โครเนี่ยเขาไปลงท่าอื่นไม่ได้เขาจะไปเป็นขังฟองอย่างอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบกันนะครับเขาก็เลยมาเป็นขังฟองกับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูว่าขังฟองมีอะไรน่าเล่นบ้างขังฟองก็มีให้เล่นเยอะนะครับ มันไม่ใช่ว่ามีขังฟองกับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอย่างเดียวเช่นแมวน้ำนะครับ แมวน้ำขังฟองอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่แมวน้ำนี่ก็ขังฟองนะครับ แถมขังฟองเท่าไหร่75ด้วยนะครับเป็นเนกับเป็นยกเว้นข้ามมันทางเห็นไหมขังฟองกับยกเว้นข้ามมันทางเมื่อกี้ขังฟองกับป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย มันก็เลยแบบว่า มันไม่ใช่ที่สุดว่าแบบ มันเป็นจี้ขังฟองที่ดีที่สุดมันมีขังฟอง อื่นๆที่ดีอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับดังนั้น อาจ จะไม่ตอบโจทย์ถ้าเป็นตัวละครอื่นถ้าเป็นตัวละครอย่างสุดสาครไม่ใช่สุดสาครอย่างพระอภัยเงี้ย หรือ หรือใครนะเมื่อกี้โคนะครับเขาเลยได้ใช้ตัวอื่นเขาก็เลยไม่ได้ใช้กันนะครับ คนที่จะทำชิ้นนี้ก็เลยละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจว่าอาจจะต้องเป็นตัวละคร2ตัวนั้น ไม่ว่าจะเป็นโคหรือพระอภัยมณีนะครับ หมดแล้วทีนี้ไปดูของขายกันบ้าง ของขายนะครับ ของขายมี 69 บาทได้1,000 เพชรอันนี้ก็พอถูไถครับเติมได้อยู่ นะครับไม่ว่าจะได้จี้ใหม่เลยหรือว่าได้เพชรเลยก็เติมได้อยู่นะครับราคามันโอเคราคามันไม่แรงเกินไปสำหรับ69 บาท ทีนี้วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบก็ ยังไม่เท่าไหร่อ่ะฮะ สุ่มกล่องสุ่ม แสง EVO อะไรวะเนี่ย power aqua อ๋อไอพวก179ไม่มีอะไรครับก็แค่179 บาท แสงแห่งเกียรติยศ EVO ฮะ แสงล็อกเมืองคูณ40นี่เป็น EVO เหรอ โอ้ว้าว เดี๋ยวนี้มันเป็นแสง EVO เหรอ ล็อก40เป็นแสงธรรมดาเปล่า ถ้าเป็นแสง EVO นี่ ผมใส่แสงธรรมดาดีกว่านะ <laughs> เอาช่องไว้ใส่ออฟ EVO ดีกว่าโอเคน่าจะหมดแล้วประมาณนี้นะครับ ก็อีเวนต์นี้นะครับผมก็เล็งอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าบูลด็อกเนี่ยมันมาหลายรอบแล้ว มันน่าจะเป็นชิ้นท้ายแล้วผมว่าน่าจะสุ่มหาตัวผมเองนะว่าจะสุ่มหาบูลด็อกใครที่อยากดูคลิปสุ่มนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์ให้ถึงสัก40ไลค์นะครับเดี๋ยวเรามาทำคลิปสุ่มให้เพื่อนๆดูกันนะครับทีนี้ ที่ผมจะทำคือจี้บูลด็อกเนาะไม่ใช่จี้อื่นเลย จี้ใหม่ทำไมผมยังไม่ทำเพราะว่า ผมยังไม่มีตัวละครที่จะต้องใช้กับอันเนี้ยนะครับแล้วเพชรเราไม่ได้เยอะนะครับขนาดผมมีเพชรประมาณ 25,000 นะ ถ้าหาทุกอย่างน่าจะมี 25,000 เกือบ 30,000 เลยผมก็ยังบอกว่าผมยังเพชรไม่เยอะนะดังนั้นผมก็เลยจะสุ่มเฉพาะอันที่ผมจำเป็นต้องใช้จริงๆก็อย่างบูลด็อกนะครับใครที่อยากดูสุ่มบูลด็อกนะครับว่า rate รอบนี้โหดไหมก็ฝากช่วยกันกดไลค์ถึงสัก40ไลค์นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามรับชมมาจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากร้าน C' สไตล์ช็อปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคืนนี้ lucky draw นะทุกคน บ๊ายบายครับ